ไอ ยู ก็คือ เรื่องเรือประมงนะครับเรื่องประมงการทำประมงของ ของประเทศไทยนะครับเขาบอกเราไม่ค่อยแจ้งเรื่องแรงงานนะครับ ตัวย่อเนี่ยผมจำรายละเอียดไม่ได้นะครับ
คือว่าของวันของตอนแรกตอนแรก
แต่สิ่งหนึ่งที่เรา
สั่งไว้พรุ่งนี้
ที่เราเจอนะครับก็คือ โดน sanction พวกนี้ไปเยอะนะครับนี่คือมาตรการกีดกัน นะครับ ที่เรา เจอโดย เราคาดคิดไม่ถึง เรื่องปลาทูน่าไทยเราเนี่ยเก่งที่สุดในโลกนะครับ ปลาทูน่าที่จับขายทั่วโลกนะต้องมาอยู่เมืองไทยแต่ตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะแยะนะครับ ผู้ส่งออก ด้านนี้ก็จะมีปัญหา รายใหญ่ๆก็ก็เจอนะครับซึ่ง หลายท่านอาจจะคิดบอกรายใหญ่ก็ฝ่าวิกฤตไปได้บางครั้งก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับ รายใหญ่ๆแต่ยิ่งถ้ารายกลางรายเล็กเนี่ย เราสู้ผู้ประกอบการ คู่แข่งในอาเซียนสู้กันลำบากมาก นะครับไม่ว่าจะเป็น สามชาติที่เรา หรือสี่ชาติที่เราเจอกันกระหน่ำหนักๆนะครับ สิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์เวียดนาม ตอนนี้เวียดนามเนี่ย คนไป ค่อนข้างจะ เยาวชนรุ่นใหม่ หรือคนรุ่นใหม่อายุยี่สิบกว่าซึ่งเป็นกำลังแรงงานหลักของประเทศเนี่ย อันนี้ ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขามีแรงงานอยู่ในมือ ไม่รวมพม่าไม่รวมเขมร ซึ่งคน ของเวียดนามเองเนี่ย ที่ผมไปเจอก็คือ เก่งมากนะครับคนรุ่นใหม่เก่งมากไปเรียน ไปเรียนมาแล้วก็มาใช้ ตามแนวของ ยุโรปหรือของอเมริกามาเลยครับ แล้วเราก็จะตามเขาลำบากผมว่าอีกสิบปีเนี่ยน่ากลัวมากเวียดนามคนรุ่นใหม่ขึ้นมาคนที่เพิ่งจบตอนนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอีกสิบปีสามสิบกว่านะครับเป็นผู้ส่งออกและเป็นผู้คิดที่ รวดเร็วมากนะครับน่ากลัวแต่ว่าผู้ประกอบการไทยเราเรา โดน เราไม่มีเราไม่มีแรงงานราคาถูกครับ ต่อไปเนี่ยอยู่ในสังคมผู้สูงอายุด้วยซ้ำไป เมื่อเราไม่มีแรงงานราคาถูก เราขายสินค้าราคาถูกไม่ได้ สินค้าราคาถูกที่เราหวังก็คือสินค้า น่าจะถูกกว่าหรือว่าดีกว่าคนอื่นสินค้าเกษตรในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเขายอมรับว่าประเทศไทย มีคุณภาพที่สุดแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายกลางและรายเล็กรายเล็กด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่มีความรู้เลยนะฮะเรื่องพวก การใช้ยาฆ่าแมลง การพวกนี้นะครับ มันทำให้การส่งออกเนี่ยส่งไม่ได้ มีปัญหาเยอะแยะมากนะครับ ผมไปที่ด่านสะเดา สิ่งที่เจอก็คือ สินค้าที่ส่งออกเป็นผักทั้งหมด มาจากอีสานและเหนือทั้งหมด ภาคใต้ไม่มีส่งผัก นะครับแต่ส่ง โดยรถผ่านทาง มาเล นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ผมเป็นห่วงเรื่องประเด็นการ กีดกันสินค้า ผมไปเจอเจอด้วยตัวเองนะครับ เขาตรวจสอบทุกอย่างแล้วก็ เอามาตรการ เอามาตรการบางตัวเข้ามาใช้